เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะก็เร่งฝังซากกระทิงที่ตายในพื้นที่โครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูบริเวณสภาพป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรี เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรคแพร่กระจายพร้อมสั่งปิดอุทยานกุยบุรีต่อไปอย่างไม่มีกำหนด เจ้าหน้าที่อุทยานและสัตวแพทย์จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พร้อมตำรวจสภ.ยางชุมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทหาร ชุดประสานงานโครงการพระราชดำริ เก็บชิ้นส่วนซากกระทิงที่ตายในพื้นที่ โครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูบริเวณสภาพป่าสงวนแห่งชาติ ป่ากุยบุรี อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคม 2556 จนถึงปัจจุบัน รวม 24 ซากไปฝังกลบ ภายใต้การควบคุมจากทีมสัตวแพทย์ ทั้งการขุดหลุมโรยปูนขาวพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ รวมถึงทางเข้าออกในพื้นที่โครงการพระราชดำริ และอุทยานเพื่อสุขภาพของผู้ปฏิบัติหน้าที่ และป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค ทั้งนี้มีรายงานว่าอีกประมาณ 10 วันจะรู้ผลชันสูตรสาเหตุการตายของกระทิงชุดสุดท้าย โดยเจ้าหน้าที่ยังเฝ้าติดตามพฤติกรรมของฝูงกระทิง ล่าสุดพบกระทิงผอมผิดปกติ จึงทำหนังสือรายงานถึงรักษาราชการแทน อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่อขอความเห็นขั้นตอนการยิงยาสลบ เพื่อเก็บตัวอย่างเลือดมาตรวจพิสูจน์ รวมถึงอาจต้องยิงยาสลบในฝูงกระทิงที่มีสุขภาพสมบูรณ์ เพื่อหาข้อมูลถึงสาเหตุการตายของกระทิง